สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดน้ำรินนะครับผมขี้เกียจถอดหมวกกันน็อกนะเพิ่งขี่มาถึงครับ ตอนขี่ออกมาจากบ้านนะครับลืมกดถ่ายนะครับโอ้เพิ่งมาถึงก็เพิ่งมาสังเกตนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดน้ำรินเนาะนี่ก็เป็น หาดน้ำรินฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งด้านตะวันออกนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับที่พักผ่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็มีที่ให้นั่งพักผ่อนนะครับมีห้องน้ำห้องท่านะครับคอยบริการนะครับผม ตอนนี้น้ำขึ้นนะน้ำขึ้น ห้ามใช้เสียงนะครับแต่ว่า ก็เสียงดังทุกอาทิตย์นะ <laughs> โอ้มาแล้ว นี่ก็เป็นสวน น่านั่งพักผ่อนนะครับเสาร์อาทิตย์ก็มานั่งพักผ่อนกันนะครับ เต็มบริเวณนี้เลยนะครับก็มาเด็กๆก็มาเล่นน้ำกันนะครับ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสวยนะวันนี้นะ นี่ก็เป็น แนวกันคลื่นนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยตรงนู้นก็เป็น หาดพยูนหาดพลานะครับแล้วก็ เกาะสัตหีบแสมสารนะครับอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็มีรูปปั้นพยูนนะครับอยู่ ข้างบนนะ เราซูมไปให้ดูได้ไหม อะไรผมซูมสุดละเห็นพยูนไหมครับ รูปปั้นพยูนเนาะตอนนี้ก็น้ำขึ้นนะครับ ปกติน้ำลงเนี่ยน้ำก็จะลงไปถึงนู่นเลยนะ ถึงก้อนหินเลยนะครับก็สามารถ เล่นน้ำได้นะครับวันนี้ก็คลื่นก็ค่อนข้างแรงนะครับผม ด้านหน้านู้นนะครับจะเป็น อุนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะริบๆนู่นตรงนู้นนะครับ วันนี้ก็อากาศดีทีเดียวนะครับผม เสาร์อาทิตย์นะครับคนเยอะมากพื้นที่ก็เพียงพอนะครับสำหรับทุกคนนะถึงคนจะเยอะนะแต่ก็สามารถรองรับได้หลายพันคนเลยนะหาดยาวนะครับ เดินลงไปชายหาดสักนิดนึงนะครับ โอเค น่าเล่นน้ำนะครับช่วงวันหยุดนะครับก็หาดที่นี่นะครับก็ น่าเล่นน้ำนะครับเด็กๆก็ชอบมาเล่นน้ำกันมาเล่นน้ำที่นี่กันนะครับแล้วก็ปีนป่ายก้อนหินด้านนู้นนะครับ มีความน่าเล่นไปอีกแบบหนึ่งสำหรับหาดน้ำรินนะครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับผมเดี๋ยวจะพาลองขี่ไปทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับว่ามีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศสดชื่นนะครับตอนเช้าที่เนี่ย เพราะว่ามันอยู่ริมทะเลด้วยนะ สดชื่น ตัวศาลานี่ก็ ผุพังไปแล้วนะฮะ โดนคลื่นซัดกระแทกนะครับ ก็มีป้ายปิดห้ามเข้าไปข้างในนะตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ใช่ฝ่าฝืนอะไรหรอกแต่มันก็ยังคงแข็งแรงอยู่ ก็เริ่มถูก เซาะพังไปแล้วนะ ชำรุดทรุดโทรมลงไปนะครับตาม กาลเวลานะครับ บริเวณหาดน้ำรินนะครับก็จะมีร้านอาหาร มากมายนะครับก็มีหลากหลายร้านนะครับสามารถมานั่งพักผ่อนแล้วก็สั่งอาหารรับประทานได้นะครับแถวนี้นะ มีหลากหลายร้านเลยนะครับก็ รสชาติก็เอาได้นะพอไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขี่ไปดูด้านนู้นกันนะครับบรรยากาศทางด้านนู้นนะ นี่ก็ สุดชายหาดด้านตะวันตกแล้วนะครับผมนะก็นี่ มีร่มสนนะครับ ให้นั่งพักผ่อนนะครับด้านโน้นนะ ต้นหูกวางนี่ตอนนี้ มานั่งประจำนะครับก็เป็นใต้ร่มไม้นะครับก็ใครมาก่อนก็ได้นั่งก่อนนะเมื่อก่อนมีชิงช้าด้วยขาดไปแล้ว ก็จะมีเศษ สวะเศษขยะเล็กน้อยเพราะว่า เมื่อคืนนี้น้ำจะขึ้นมาถึงนี่นะแล้วก็ขึ้นพัดขึ้นมานะครับ จะมีเศษขยะอยู่ปลายๆนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องวอรี่นะเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นปากแม่น้ำนะครับก็มี แม่น้ำลำคลองที่ไหลจากบนฝั่งมานะก็พัดพาขยะลงทะเลด้วยเนาะ ก็ เมื่อก่อนก็หนักหนากว่านี้นะแต่นี้ก็ เบาบางลงไปมากแล้วนะครับก็ฝากรณรงค์เลยนะสำหรับประชาชนทั่วไปนะว่าคนทั่วไปนะครับก็ให้ใส่ใจเรื่องขยะกันทิ้งขยะลงถังขยะนะครับไม่ทิ้งลงข้างถนนแม่น้ำคูคลองต่างๆนะครับไม่งั้นก็จะเกิดมลภาวะแบบนี้นะเห็นไหม ขยะเต็มเลยนะ เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะเยอะจนน่าตกใจนะครับนี่ก็น้อยลงไปเยอะมากแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสวยนะครับชายหาดสวยนะชายหาดนี้ เป็นที่ที่ผมชอบมา นั่งเล่นประจำนะครับชอบมานั่งเล่นประจำเอ้า มีลิงด้วย ผมสังเกตนู่น มันเมื่อก่อนมันไม่มีลิงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน ผมไม่เคยเจอเพิ่งเห็นเนี่ยหาดที่มีลิงมาจากไหนเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ผมอยู่มาหลายสิบปีแล้วผมไม่เคยเจอลิงที่หาดน้ำรินนะนี่ผมไม่เคยเจอนะไม่รู้ใครเอาเข้ามาปล่อย ไปแล้วนี่ดูน้องดูน้อง โอ้มีลิงด้วยนะโอ้เพิ่งเห็น คนอื่นจะธรรมดานะแต่มัน Amazing สำหรับผมนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับวันหยุดอะไรต่างๆนะครับทริปขี่รถท่องเที่ยวก็เดี๋ยวจะทยอยลงมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะจะเข้าสู่หน้าฝนอีกแล้วโอ้ฝนก็เริ่มจะตกชุกนะครับแถบ ภาคตะวันออกนะครับระยองชลบุรีตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วว่างๆนะครับผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถเข้ามาแวะพักผ่อนที่บ้านฉางได้นะครับผมมีชายหาดสวยๆมีโรงแรม มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะ มีลานกางเต็นท์มีโอ้เยอะแยะเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทั้งโรงแรม ริมทะเล เกสต์เฮาส์ต่างๆนะครับ มากมายนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะเดี๋ยวจะพาไปหาดฝั่งทางนู้นบ้างหรือไม่ก็ขี่เล่นในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะฮะ เผื่อ เพื่อนๆยังไม่เคยเจอว่าบรรยากาศภายในนิคม มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะพาขี่ไปดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน คลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตรงนี้ทางจะค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาก็ระมัดระวังกันด้วยนะทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นแนวถนนที่ อยู่ระหว่างต้นสนนะครับ ช่องทางจะแคบหน่อยนะก็ระมัดระวังนะครับ มีรถยนต์ เฉียวไปหลายคันแล้วนะครับ กระจกมองข้างนะ นี่ก็เป็นร้านอาหารร่มสนนะครับ อาหารทะเลนะรสชาติ อร่อยนะครับ สามารถมานั่งรับประทานได้ตอนเย็นนะเปิดทุกวัน ร้านอาหารร่มสน